3 2 1
โอ้ย สวัสดีครับ ผมใบตองจาก Decathlon Thailand วันนี้มีกิจกรรมประกวดภาพถ่ายในหัวข้อ Water Sport for Fun
When I walked up, all you caught was the shade on my
โดยกติกามีดังนี้ครับ โพสต์รูปกิจกรรมทางน้ำสนุกสนุกมันๆ cool ๆดังนี้ฮะ นี่แบบนี้และแบบนี้ โพสต์ลงไปใน Facebook ของท่านครับ โดยเขียนคำบรรยายและติดแฮชแท็กคำว่า Decathlonsummer2021 จากนั้นปรับให้เป็นสาธารณะนะครับ แล้ว capture หน้าจอไว้ฮะ ลงที่โพสต์ใต้ลิงก์นี้เลยฮะ ซึ่งกิจกรรมนี้มูลค่าของรางวัลรวมกว่า 30,000 บาทเลย โอ้โห เยอะไปหมดเลยอ่ะ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ลิงก์นี้เลยนะครับ โดยกิจกรรมนี้ครับ เริ่มแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 เมษายนนะครับผมมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ใบตองขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ลืมบอกไปผู้เข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้ของรางวัลกันทุกคนนะ ไปแล้วร่วมสนุกกันเยอะๆนะไปแล้ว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 